ฮัลโหล วันนี้จะพาไปเก็บมะยมฝรั่ง เอาไปกินส้มเนาะ ก็เลยจะพามาดู
Grass coming up, eh?
หืม
There's grass seed.
แย่ได้กำเอานี่คือต้นกอสเบอรี่เนาะ ที่เราเรียกว่ามะยมฝรั่ง เอามากินแทนมะยมได้ อร่อยมาก เนี่ยหนามจะเยอะหน่อยระวังเวลาเก็บ มีสองต้นดกดกเก็บได้ ได้แล้วนิดหน่อยนึงเดี๋ยวจะเก็บ เพราะว่าถ้าปล่อยให้มันโตมันก็จะเนี่ยเห็นไหมสีมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีออกม่วงๆ ชอบกินสีอย่างนี้เนาะ ดิบๆเอาไปตำเหมือนมะยม อร่อยมาก ระวังหนาม หนามแหลมมากดู นี่ช็อกโกไม้ ดอกไม้กำลังเบ่งบาน อันนี้ต้นมิ้นท์ต้นเนินสะระแหน่เนาะ เด็ดออกมันก็เลย อ่า งอกมาอีกครอบครัววันนี้นั่งเล่นกัน นั่งเล่นที่หลังบ้าน คาลา ฮัลโหลคาลา ฮัลโหล นางอยู่ดีเนาะในเก้าอี้นี้ ถ้าอุ้มก็ไม่นาน นางก็จะเบื่อ พามาดูดอกไม้ดีกว่า อันนี้ก็ดอกไม้ มันเหลือนิดหน่อย ปลูกกระถางละนิดละหน่อย อันนี้ชอบดอกอันนี้มากเลย มันบานดิ คือแบบมันพุ่มใหญ่มากอะแล้วมันก็อยู่นานแข็ง แข็งแรง ชอบมาก มีหลายสีเนาะ สีชมพูร่วงแล้ว เหลือแต่สีขาว อันนี้ก็ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบก็ใกล้บานแล้วเหมือนกัน ดอกสวย ปล่อยมันร่วงเนาะ เอาไว้ชื่นชม สวนก็ไม่มีอะไรมากไป อันนี้ก็ต้นเรดคาเลนส์กำลังจะกำลังออกหมากเขียว หมากมันจะออกแดงๆเนาะ เอาไว้กินกับน้ำพริก อร่อยเหมือนกัน แต่ขอให้มันลูกแดงก่อน มันถึงจะกินได้นี่ถึงอร่อย ปลูกไว้กิน มา มาเก็บมะยมกัน คือมันดกมากเลย นี่คือใต้ต้นนะ นี่ คือสองต้นนี้ก็กินไม่ไหวแล้วเนาะ ปลูกแค่นี้ แต่ก็จะนั่งเก็บไป อ่า เก็บมะยม เก็บมะยม เก็บมะยมฝรั่งไปตำ ใครชอบกินไอ้ลูกอันนี้เนาะ เอาไปตำอร่อยมาก เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนตำเนาะ เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่ง มามาตำมามะยมฝรั่งที่เก็บเมื่อกี้เนาะ เก็บมาเท่านี้แหละ เดี๋ยวตำกินแซ่บๆ เดี๋ยวเอาพริกลงไปก่อน อันนี้พริกที่เจใส่ลงไป ไม่เอาเผ็ดมาก เดี๋ยวท้องไส้เสียเนาะ เดี๋ยวเจจะเอาอ่าหมากนี้ลงไป ครึ่งหนึ่งก็พอแล้วเนี่ย เดี๋ยวไม่ต้องสงสัยเนาะ มือโดนในกรรไกรตัด เมื่อเช้า หยิบกรรไกรมาตัดสายเชือกเสื้อตัวเอง ดันไปโดนมือตัวเอง ตำยากเลยนะ ลูกมันกลมนะ พอแตกๆ มันจะได้เข้าเครื่อง ดูกัน เปรี้ยวจริงๆ เปรี้ยวเข็ดฟันเลยเนาะ จะใส่พริกป่นแล้วก็ใส่ปลาร้าชูรสก็ได้ แต่วันนี้อยากจะกินตำ ตำพริกสด โอ้ย ขนาดยังตำไม่เสร็จน้ำลายแตกแล้วเนี่ย เดี๋ยวใส่ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำปลา ใส่ผงชูรส แล้วก็ใส่ปลาร้า วันนี้ใช้น้ำปลาร้า กาบไทยเนาะยี่ห้อกาบไทย ซื้อมาจากร้าน ปลาร้าปรุงรสประสัน มาจากร้านจีน คนจีนก็สนใจเนาะเขางงเขาบอกว่าทำไมคนคนไทยซื้อปลาร้าแบบนี้ไปกินเยอะจังเลยประสัน เขาถามเนาะ มันคือน้ำอะไรวะ ยังไม่รู้เอามาขายก็ไม่รู้ว่าคือน้ำอะไรแต่รู้ว่า คนไทยชอบกิน เขาก็เลยเอามาขาย นาง นางถามนี่แบบสนใจมากเลย มันทำมาจากอะไรมีแต่ปลาล้วนๆเนี่ยเหรอหรือเป็นยังไงถามไป โอ้ ขนาดว่าจะไม่เผ็ดนะเนี่ยสีแบบนั่นมาก ชิมก่อน อืม สุดยอด แซ่บ รสชาติได้ละ เดี๋ยวเจเจ ใส่จานไปนั่งกินดีกว่านี่ตำเสร็จแล้วดูสิรสชาติสีสันน่ากินไหม น่ากินมากๆเลย ดู โอ้ยน้ำลายไหล มาจ้า มากินตำมะยม ตำมะยมฝรั่ง ตำเสร็จเมื่อกี้เนาะ คือมัน อืม อร่อยมาก อร่อยมากลูก ลูกก็งงแงเนาะก็เลยเอามาอุ้มเลย อืม อร่อย อืม บางลูกไม่แตกไม่เป็นไรเนาะ แต่ลูกแตกนี่เข้าเครื่องมาก อร่อยสุด เหมือนมะยมเดะเลย อืม มาเด้อ ใครอยากกินส้ม มากินด้วยกัน บ่ายๆอย่างนี้เนาะ คือมันเข้ามาก แดดก็ร้อน
Do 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 do.
เอาละค่ะ คลิปนี้ก็มาทำตำมะยมฝรั่งให้ดูเนาะ
Is a super Sunday.
ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้เจด้วย เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Choco, what you got? อะ What you got? Got a new toy. Choco? <laughs>